สวัสดีค่ะ หนุ่มกรรชัยเดือด แต่เช้าโพสต์ข้อความทำชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นเรื่องเงินบาป ด้านทนายเดชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย เรียกว่าเดือดจริงสำหรับรายการโหนกระแสในประเด็นดราม่าซื้อทองออนไลน์แต่ขายไม่ได้ โดยช่วงหนึ่งของรายการดุเดือดเลือดพล่านสุดๆ เมื่อพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยเกิดโมโหขึ้นมากลางรายการถึงขั้นลั่นประโยคแรงถึงแม่ตั๊กกรกนกเจ้าของร้านทองในระหว่างการพูดคุยเรื่องทองอยู่นั้น ก็เกิดมีดราม่าเกิดขึ้นกับทีมงานของโหนกระแสที่มีการติดต่อสายตรงหาแม่ตั๊กเพื่อจะขอไปถ่ายทำที่หน้าร้านทอง ย่านซอยหทัยราษฎร์แต่โดนตำหนิกลับมาว่าในเพจโหนกระแสลงข่าวร้านทองของเยอะเหมือนกับได้เอ็นเกตดี ตอนนี้โหนกระแสดูเหมือนจะเล่นเขาหนักที่สุด หนุ่มกรรชัยโต้กลับอย่างดุเดือดว่าไม่ได้เล่นหนักที่สุดนะ ทุกที่เขาก็เล่นกันแบบนี้แหละ คุณตั๊กถ้าฟังอยู่นะ ผมบอกเลยว่าเมื่อวานผมเปิดโอกาสให้พูดแบบเต็มๆ คุณไม่พูดสักคำ คุณอยู่ในนี้คุณไม่พูดเลย แต่คุณออกไปข้างนอก คุณไปปากเก่งข้างนอก ผมไม่ชอบ ถ้าปากเก่งก็มาพูดกับผมตรงนี้ต่อหน้าผมนี่ ว่าผมไม่เล่นคุณตรงไหน หนักยังไง มันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน ผมก็ให้โอกาสคุณในการชี้แจง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับคุณ คุณพูดได้เลย เมื่อวานชี้หน้าได้เลย คุณฟังพี่สาวคุณ พี่สาวคุณตอนนี้ยังติดคดีอยู่เลย ไม่ใช่ผมไม่รู้ ผมรู้ว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับผม ผมทำประโยชน์ให้สาธารณชน และที่สำคัญ มันไม่ได้มีการเล่นคุณเลย ผมพยายามพูดผ่อนๆให้คุณด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณพูดแบบนี้กับทีมงานผม ผมว่ามันไม่แฟร์กับผมนะ ยินดีนะ จะโฟนอินหรือเข้ามาในรายการเมื่อไหร่ก็ได้ ยกหูมาเลย ถ้ากล้า ฝากถึงคุณตั๊กอีกนิดนึงนะ ผมไม่ได้เล่นคุณเลยนะ ผมทำตามข่าว ทำตามเนื้อผ้า ผู้เสียหายมาร้อง คุณก็ต้องการมาชี้แจง ผมก็ให้โอกาสคุณ คุณไม่พูดก็สิทธิ์ของคุณ คุณจะพูดก็สิทธิ์ของคุณเมื่อวานนี้ แล้วพอคุณกลับไป คุณกลับไปใช้คำพูดแบบนั้น ว่าโหนกระแสเล่นคุณหนักที่สุด อย่าใช้คำนี้เลยครับ หรือถ้าคุณต้องการจะให้ผมเล่นจริงๆ เดี๋ยวเล่นให้ดู จะได้เหมาะกับสิ่งที่คุณพูด เรียกร้องหนัก เดี๋ยวผมจะตามทุกเม็ด ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมจะเข้าไปกดดันทุกหน่วยงาน อยากให้ผมทำอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมทำให้ เพราะที่ผ่านมาคุณไปทบทวนความคิดเสียใหม่ บางทีมันเป็นในมุมของคุณมากกว่า ผมว่าเป็นเรื่องของทัศนคติและความคิด คุณต้องคิดใหม่นะ และผมเองก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงคุณด้วย ผมแค่รายงานตามเนื้อผ้าว่าข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหน ล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความทำสะดุ้งรับเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนโดยระบุว่าเอาเงินบาปมาสร้างเป็นเงินบุญ งานนี้ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น หนึ่งในนั้นมีทนายเดชาเข้ามาคอมเมนต์ว่าเงินบาท หมายถึงเงินที่ฉ้อโกงประชาชนอาจถูกดำเนินคดีฟอกเงินได้สมมุติว่าทำผิดจริงนะครับ ด้านชาวเน็ตก็เข้ามากดไลค์กันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ